สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับอดีตทหารพรานจู่โจมร้อย911 ชค513ค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเรื่องราว บริเวณแนวชายแดนไทยอีสานใต้ที่ติดกับประเทศกัมพูชานะครับ ล่าสุดชายแดนก็ยังเดือดนะครับชายแดนไทยยังเดือดเขมรยังถล่มไทยไม่เลิกนะครับ ซึ่งเขมรก็บอกนะครับนายฮุนมาเน็ตก็บอกว่าจะหยุดยิงนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับจนป่านนี้นะครับเขาก็ยังยิงอยู่เขายิงตั้งแต่ตี 4เมื่อเช้าเนี่ยแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งเขมรก็เป็นฝ่ายที่เริ่ม ยิงเข้ามาก่อนนะครับยิงถล่มโจมตีด้วยปืนใหญ่สนั่นชายแดนจังหวัดสุรินทร์เลยครับ ซึ่ง ชายแดนด้าน จังหวัดสุรินทร์นะครับ พนมดงรักกาบเชิง นะครับอำเภอปราสาทตอนนี้นะครับก็เมื่อเช้านี้ก็รู้สึกว่าปืนใหญ่ของ เขมรนะครับก็ได้ยิงเข้ามาตกช่วงเวลาประมาณตีหรือว่า 6:40 น.นะครับของวันที่ 27 เดือนกรกฎาคม 2568 เองนะครับ ทหารกัมพูชานี่ก็ได้เปิดฉากยิงโจมตีนะครับเข้ามาที่บ้านเรือนราษฎรของคน บ้านพลวงนะครับยิงเข้ามาตกบริเวณอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เลยมาถึงแถวอำเภอปราสาทด้วยนะครับก็สร้างความเสียหายให้กับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็หลายคนรวมทั้งบ้านเรือนราษฎรของคนไทยก็ ถูกทำลายไปนะครับปืนใหญ่ของเขมรก็ ทำให้บ้านเรือนเนี่ยเผาไหม้นะครับเหลือแต่เรียกว่าเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่นะครับแต่ก็ยังมีการปะทะกันอยู่นะครับช่วงนั้น ก็เหตุการณ์ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ด้านจังหวัดสุรินทร์ก็ตึงเครียดตั้งแต่เวลา 4:30 เป็นต้นมานะครับ โดยมีเสียงปืนใหญ่นี้ดังสนั่นมาจากฝั่งประเทศกัมพูชาที่ยิงเข้ามาที่อำเภอ แนวชายแดนไทยนะครับโดยที่ปราสาทตาควายนี่ก็เป็นจุด นะครับเป็นจุดเริ่มแรกเลยนะครับที่ทางทหารกัมพูชานี่ก็ได้ยิงเข้าโจมตี แล้วก็ขยายไปที่ช่องจอมนะครับจากจุดแรกก็เริ่มที่ปราสาทตาควายนะครับที่พนมดงรักเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ขยายไปที่อำเภอปราสาทอำเภอช่องจอมนะครับอำเภอเขาเรียกอำเภออะไรตรงนั้นอำเภอกาบเชิงเนาะ นะครับ ก็ช่วงเวลา ตี 5:30 นะครับ กองทัพกัมพูชานะครับก็ได้ยิงจรวดหลายลำกล้องชนิด BM 21 เข้าถล่มมาที่ฝั่งไทยนะครับ ยก็ตอบโต้ด้วยอาวุธหนัก นะครับ เมื่อเช้านี้ยิงกันจนถึง8 โมงเช้านะครับอาวุธหนักของไทยก็ยังคงยิงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะทั้งสองฝ่ายยังตอบโต้กันอยู่นะครับ ตอนเวลา6 โมงนาฬิกาหรือว่า6 นาฬิกา ทีก็มีการปะทะกันที่ช่องจอมนะครับช่องจอมตรงบ่อนคาสิโนนะครับช่องจอมกาบเชิงเนี่ยBM 21ของ กัมพูชา อย่าได้ประมาทนะครับอยู่ในบังเกอร์กันนะครับ ซึ่งก็มีข่าวด่วนมานะครับว่าทหารเนี่ย เราก็สามารถยึดช่องอานม้าได้สำเร็จนะครับแล้วก็เราขึ้นไปปักธงชาติที่ช่องอานม้านะครับไปประกาศ ว่าเป็นผืนแผ่นดินไทยเราที่เราไปยึดได้คืนนะครับเรียกว่าตอนนี้ธงชาติไทยเราสะบัด บนบริเวณช่องอานม้านะครับอำเภอน้ำลีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เรายึดได้ช่วงเวลาประมาณ8 โมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับของวันที่27เดือนกรกฎาคมนะครับ แต่ก็ยังมีการยิงกันต่อเนื่องนะครับในฝั่งกัมพูชายังพยายามที่จะยึดปราสาทตาควายคืนนะครับ ก็พยายามบุกเข้ามาไทยก็ยิงโจมตีสนั่นหวั่นไหวนะครับด้วยลูกยาว นะครับเขาก็ยิงลูกยาวเข้ามาเพื่อที่จะลุกคืบเข้ามา แต่ก็ เรายึดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับที่ปราสาทตาควายนะครับ มีข่าวคืบหน้าว่าเขมรได้ส่งกำลังพลเข้ามาหลายกองพันนะครับ เข้ามาโจมตีทหารไทยนะครับเพื่อที่จะยึด พื้นที่คืนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับเมื่อคืนนี้รัฐบาลไทยนะครับก็นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้เจรจาทางโทรศัพท์นะครับกับฮุนมาเน็ตกับ ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับที่บอกว่าจะมีการหยุดยิงนะครับ เขมรก็ เห็นเจรจากันเขมรก็บอก ให้ไทยหยุดยิงนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ที่เจรจากันแต่เมื่อคืนแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าตั้งแต่ตี 4มันก็ เขมรก็เริ่มบรรเลงเพลงสงครามเพลงอาวุธนะครับปืนใหญ่จรวด BM-21 เข้าไทยนะครับไม่ตรงกับคำพูดนะครับเรียกว่า ต่อหน้าชาวโลกที่เขาเจรจาทางโทรศัพท์ กับนายทรัมป์นะครับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับของอเมริกา กับนายภูมิธรรมของเรานะครับ ก็ตกลงกันว่าจะหยุดยิงแต่ที่ไหนได้นะครับเขมรมันพูดแต่ปากมันโกหกชาวโลกว่ามันหยุดยิงนะครับแต่มันถล่มเราตั้งแต่ตี 4มาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับรบกันมาครบวันที่4แล้ววันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับรัฐบาลมีหน้าที่ในการเจรจาเท่านั้นนะครับไม่ควรที่จะมาสั่งทหารให้หยุดยิงนะครับนายภูมิธรรมต้องรู้นะครับ จะมาสั่งทหารให้หยุดรบจะสั่งได้ยังไงนะครับในเมื่อเขมรเขายังรบกับเราอยู่แบบนี้นะครับ ทหารมีหน้าที่รบ ถ้าเจรจาหยุดยิงยังไม่ชัดเจนทหารก็ต้องรบต่อไปนั่นเองนะ เขมรจะต้องเป็นฝ่ายที่เข้ามาขอเจรจากับไทยนะครับไม่ใช่ไปพูดแบบนั้นแล้วแต่ว่าการกระทำมันตรงกันข้ามนะครับ ซึ่งรองโฆษกกองทัพบกก็ ชี้ชัดว่าเขมรยังไม่หยุดยิงนะครับ เขมรยังยิง อย่างหนักหน่วงรุนแรงตั้งแต่เช้ามืดนะครับก็ซัดปืนใหญ่เข้ามาที่ปราสาทตะเมือนธมที่ช่องอานม้าไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับซึ่งพันเอกริชานะครับสุขนาวสุขอะไรนะคุณอะไรสุขสุวรรณนท์นะครับ รองโฆษกกองทัพบกก็ได้กล่าวถึงการเจรจาระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีอเมริกาและนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็คือคุณมาเนตและก็นายภูมิธรรมรัฐมนตรี รักษาการนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้มีการ ทั้งสามคนก็ได้พูดคุยกันนะครับสั่งบอกว่าให้หยุดยิงทันทีนะครับ ซึ่งมันก็เป็นคนละส่วนกันนะครับการที่จะเจรจาระดับรัฐบาลส่วน รัฐบาลก็เจรจากันไปนะครับ ส่วนทหารก็มีหน้าที่ที่อยู่ในสมรภูมิก็ต้องทำตามยุทธวิธีกันต่อไป ตราบใดที่การหยุดยิงยังไม่ชัดเจนนะครับทหารไทยก็ต้องรักษาอธิปไตยในเมื่อเขายังยิงต่อสู้กับเราอยู่เขายังลุกเข้ามาเราก็ต้องยิงต่อสู้นะครับต้องกำจัด รักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับสิ่งไหนที่เป็นอันตรายทหารไทยเราก็ต้องทำลายให้หมดนั่นเองนะครับ โดย โฆษกก็บอกว่าจะมีการหยุดยิงก็ต่อเมื่อเขมรเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายมาขอเจรจากับไทยเท่านั้นไม่ใช่ไปพูดแบบนั้นลอยๆแล้วก็นายภูมิธรรมบอกให้หยุดยิงแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ ที่สำคัญนะครับตั้งแต่ตี 4เรื่อยมา เขมรก็ยังไม่ยอมหยุดยิงนะครับเขมรยังคงยิงปืนใหญ่เข้ามาในฝั่งไทยในพื้นที่บริเวณปราสาทตะเงินธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ยังคงยิงเข้ามาในเขตช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เขาต้องการนะครับเขมรเขาต้องการยึดพื้นที่ที่เราเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับเดินสูงข่มที่เราไปยึดไว้นะครับเขาต้องการที่จะยึดคืนนั่นเองหลังจากที่เราไปยึดมาคืนมาได้นั่นเองนะครับ ทหารไทยก็ใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลนะครับในการยิงทำลายเป้าหมายปืนใหญ่ของเขมรในฝั่งประเทศเขมรที่เขายิงเข้ามานะครับเราจับพิกัดได้แล้วก็ยิงอัด ก็ทำลายปืนใหญ่เข้าไป ได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็ใช้เครื่อง กัมพูชาเนี่ยเขาใช้เครื่องยิงจรวด BM21 เข้ามานะครับเราก็ยิงน็อกทำลายนั่นคือหน้าที่ของทหารไทยนะครับ แล้วนายภูมิธรรมจะมาสั่งให้ทหารไทยหยุดยิงได้ยังไงนะครับในเมื่อพี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวชายแดนยังไม่สามารถกลับมาอยู่สู่หมู่บ้านของตัวเองได้นะครับเพราะว่า กัมพูชายังยิงเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ครับที่บ้านพลวงอำเภอ บ้านพลวงนี่อำเภอปราสาทนะครับ จรวด BM21 ของ เขมรนะครับก็ยังมาตกใส่หมู่บ้านใส่หลังคาบ้านใส่บ้านคนนะครับเรียกว่าไฟไหม้อย่างภาพปกนั่นนะครับภาพที่ผมจำปกเรื่องในวันนี้นะครับ ไหม้หมดทั้งหลังเลยนะครับโชคดีนะครับที่ไม่มีการ สูญเสียนะครับ แม้ว่าช่องอานม้าเนี่ยเราจะยึดได้สำเร็จเบ็ดเสร็จตั้งแต่8 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับ แต่ทหารกัมพูชาเนี่ย เขาพยายามที่จะบุกโจมตีนะครับเขาก็ใช้กำลังจำนวนมากแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ใช้จรวดยิงถล่มเพื่อที่จะยึดช่องอานม้าคืนนะครับ แต่ทหารไทยก็ไม่ยอมนะครับก็ยังมีการรบต่อไปนะครับ ก็ นอกจากนั้นนะครับทหารกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยเล่นสกปรกนะครับ ยิงปืนยิงจรวด BM 21เนี่ยถล่มไปที่ปราสาทตะเมือนธมนะครับต้องการที่จะทำลายโบราณสถานนะครับซึ่ง นายฮุนเซนเนี่ยนะครับเป็นคนคิดให้ทำแบบนั้นนะครับส่วนนายกรัฐมนตรีฮุนมันเนี่ยก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งนะครับเขาก็ยิงถล่มโจมตีมาที่ ปราสาทตะเมือนธมนะครับเพื่อที่จะทำลายแล้วก็จะโยนความผิดให้กับไทยนะครับ นี่แหละครับคือเขมรนะครับ เขมรมันทำแบบนี้มันไม่สนใจเรื่อง โบราณสถานอะไรต่างๆนะครับความถูกต้องตรงไหนมันไม่สนใจนะครับ ซึ่งที่ปราสาท ตะควายนะครับ เราก็สามารถยึดได้เบ็ดเสร็จนะครับซึ่งมีทหารไทยของเราก็ได้รับบาดเจ็บ4 นายด้วยกันนะครับ แต่ไม่มีใครเสียชีวิตในการยึดปราสาทครั้งนี้นะครับนอกจากเครื่องบิน เครื่องบินเพนเรามาทิ้งระเบิดแล้วก็เข้าโจมตี ด้วยทหารราบของเราแล้วก็สามารถยึดได้นะครับจากการเข้าโจมตีครั้งนี้นะครับที่ยึดปราสาทตาเมืองทมวันนี้ปราสาทตาควายนะครับ เราพบศพของทหารเขมรเนี่ยตายเกลื่อนป่าแล้วผมไม่ต่ำกว่า100ศพนะครับไม่ต่ำกว่า100ศพที่นอนเป็นผีเฝ้าปราสาทตาควายอยู่ตรงนั้นนะครับ <coughs> วันนี้นะครับ เป็นวันที่4แล้วที่รบกันนะครับการรบแนวชายแดนตลอดแนวชายแดนนะครับตั้งแต่อุบลลงมา ก็ยังมีการยิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ช่องจอมก็เริ่มถล่มกันตั้งแต่ 6:30 น.เป็นต้นมาของวันนี้นะครับ โดยทุกพื้นที่นะครับเขมรจะเป็นฝ่ายที่เปิดก่อนทั้งนั้น นะครับ เขาจะยิงปืนใหญ่ยิงจรวด BM เข้ามานะครับ วันนี้นะครับมีคำเตือนนะครับมีคำเตือนจากทางกองทัพบกว่า เขมรเนี่ยได้สั่งถอนกำลังของเขาออกไปนะครับคาดว่านะครับเขาจะใช้ขีปนาวุธ PHL 03 นะครับซึ่งเป็นมีอานุภาพร้ายแรงเนี่ยชนิดที่ยิงหลายลำกล้องด้วยกันนะครับเขาจะยิงเข้ามาซึ่งยิงไกลได้ถึง130 กิโลเมตรนะครับรัศมีการควบคุม พื้นที่นะครับควบคุมพื้นที่ถ้าเขามาตั้งแนวชายแดนเขายิงได้ไกลถึงจังหวัดอุบลจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับทั้งพื้นที่บางส่วนของจังหวัดยโสธรด้วยนะครับที่อำเภอมหาชนะชัยอำเภอขอวังจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองสวงอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอพรทองอำเภอพนมไพร อำเภอหนองฮีอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐจังหวัดมหาสารคามนะครับและก็อำเภอพยัคฆ์ นะครับ ก็สามารถยิงถึงนะครับถ้าเขาเข้ามา ตั้งแนวชายแดนแต่คิดว่าทหารไทยเราก็ตรวจตาเต็มที่นะครับเราก็ต้องยิงทำลายเขาเราไม่ให้เขาเข้ามาใกล้อยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่า เขามีอยู่แค่6ชุดยิงแค่นั้นเองนะครับมีรถอยู่6คันด้วยกัน คิดว่าลูกปืนลูกกระสุนลูกจรวดก็คงมีไม่มากเท่าไหร่นะครับเราจะต้องค้นคว้าส่งหน่วยพิเศษของเราเข้าไปนะครับหน่วยรบพิเศษเข้าไปทำลายมันให้ได้ สำหรับรถ6คันนี่นะครับเพราะว่ารัศมีการทำการ อันตรายของจรวด PHL 03เนี่ยมันไกลนะครับ ถึงจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอบางส่วนของอำเภอราชสีมาตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนของเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็ ต้องระมัดระวังนะครับเป็นหูเป็นตาแล้วก็ อย่าได้ จะต้องฟังข่าวสารจากกองทัพภาคที่2นะครับ ซึ่งนายฮุนมาเน็ตนะครับ ประกาศตอบรับข้อเสนอของนายทรัมป์นะครับที่จะหยุดยิงนะครับ แต่ เขาประกาศรับที่นายทรัมป์เนี่ยพูดประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยพูดกับ พูดกัน3คนมีไอ้ฮุนมาเน็ตนะครับมีนาย อะไรล่ะของเรานะครับ นายกสำรองของนายกของเราคนนี้นะครับพูดกับนายทรัมป์ ไอ้ฮุนมาเน็ตก็บอกว่ายินดีที่จะหยุดยิงนะครับ ต่อหน้าครับต่อโลกต่อหน้าชาวโลกเขาก็พูดแบบนั้นเนี่ยแต่ที่ไหนได้นะครับหลังจาก พูดคุยกันไม่นานนะครับ ตี 4ทรัมป์ก็ให้ลูกน้องยิงถล่มโจมตีตลอดแนวชายแดนหลายพื้นที่นะครับ ในแผ่นดินไทยด้วยจรวดด้วยปืนใหญ่นะครับ เรียกว่าไว้ใจไม่ได้เลยนะครับ เขายิงถล่มบริเวณพื้นที่อำเภอพนมดงรักตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เราต้องประจานให้ชาวโลกรู้ว่าเขมรเนี่ยมันเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้พูดไม่ตรงกับ การกระทำเนี่ยมันตรงกับคำพูดนะครับ ซึ่ง นายทรัมป์เนี่ย ก็ตกลงไปแบบนั้นนะครับให้หยุดยิงนะครับนายกรัฐมนตรีสำรองของเราหรือว่านายกรัฐมนตรีรักษาการของเรานายภูมิธรรมเนี่ยก็เห็นดีเห็นชอบไปด้วยนะครับ ไอ้ ฮุนมาเน็ตก็บอกว่าจะโอเคจะหยุดยิงนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับ มันไม่กี่ชั่วโมงต่อมามันก็ถล่มเราเป็นฝ่ายเปิดถล่มก่อนเลยนะครับ นายภูมิธรรมต้องรู้ทันนะครับต้องรู้ทันเกมของเขมรนะครับจะไปให้สั่งให้ทหารหยุดยิงไม่ได้นะครับ ในเมื่อเขมรเนี่ยมันยังไม่ปฏิบัติตามคำพูดเลยนะครับ ดูที่ครับเมื่อเช้านี่บ้านเรือนชาวบ้านของเราบ้านทั้งหลังนะครับ วอดวายเหลือแต่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับถูกมันยิงเข้ามา ไม่รู้ว่ามีคนเจ็บคนตายหรือเปล่ายังไม่ได้ดูข่าวคืบหน้านะครับ แล้วแบบนี้เราจะไปหยุดยิงได้ยังไงครับเราต้อง กำจัดให้หมดเลยครับจรวดพวกนั้นนะครับเราต้องทำลายมันให้ได้ พี่น้องประชาชนคนไทยจะได้กลับมาสู่ ผืนแผ่นดินที่เขาเคยอยู่นะครับ แบบนี้ต้องไปอยู่ที่อื่นนะครับมันก็แย่นะครับแผ่นดินไทยเราแท้ๆเขาร้ายมาแบบนี้เราก็ต้อง ไม่ปล่อยไว้นะครับ ที่กรุงเทพก็เช่นกันนะครับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพก็สังเกตดูด้วยนะครับดูพวกเขมรที่ทำยังไงอยู่ในประเทศไทยนะครับมีข่าวแว่วๆมาเขาอาจจะมีไส้ศึกนะครับอาจจะมีสปายค่ายศึกที่เป็นทหารเนี่ย ของเขมรนะครับเข้ามาดูพื้นที่และอาจจะมีการก่อวินาศกรรมนะครับต้องดูให้ดีช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ เขมรอยู่ในประเทศไทยมากมายนะครับถ้าเขาก่อวินาศกรรม วางเพลิงวางระเบิดนี่ก็กรุงเทพลุกเป็นไฟแน่นะครับ ก็ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันดูแล ส่วนแนวชายแดนพื้นที่ต่างๆแนวชายแดนเนี่ยตลอดทุกจังหวัดแนวชายแดน4จังหวัดนะ ต้องสังเกตช่วยกันดูนะครับดูประชาชนของคนไทยของคนแปลกหน้าด้วยว่ามีเขมรมาด้อมๆมองๆหรือเปล่านะครับมันจะมาถ่ายรูปมันจะมาส่ง location แจ้งพิกัดให้กับปืนใหญ่ของมันที่แจ้งพิกัดให้กับจรวด BM 21ของมันยิงถล่ม ตามหมู่บ้านนะครับซึ่งสมัยที่เรารบกับทหารเวียดนามที่ยึดกัมพูชาอยู่สมัยนั้นนะครับ เรารบกันเราปฏิบัติ ตามกฎ สากลนะครับตามกฎสากลนะครับเวียดนามไม่เคยยิงจะไม่ยิงเข้าหมู่บ้านจะไม่ยิงเข้าที่ชุมชนของคนไทยนะครับ เราจะยิงพื้นที่ต่อสู้กันด้วย เรียกว่าที่มั่นทางทหารพื้นที่ทางทหารเท่านั้นนะครับเราก็ยิงโจมตีทหารเขาก็ยิงโจมตีทหารเราเท่านั้น เขาจะไม่เหมือนเขมรทุกวันนี้นะครับเขมรเนี่ยมันยิงมามันไม่สนใจที่มั่นทางทหารนะครับ มันยิงเข้าที่ พลเรือนนะครับชาวบ้านเราอยู่ตรงไหนมันที่จะเสียหายได้มันยิงอัดเข้าอัดเข้าไปเลยนะครับมันไม่สนใจเลยซึ่งผิดกฎสหประชาชาตินะครับ แต่เขมรเนี่ยไม่สนใจหรอกครับกฎสหประชาชาติยังไงนะครับมันไม่สนใจ ก็พวกเราต้องช่วยกันดูนะครับยังไงก็ ช่วยกันจับตาดู spy สายลับของเขมรนะครับ เดี๋ยวมันจะส่ง location ไปมันจะส่งไปให้ทางเขมรเพราะว่าอาวุธเขมรเนี่ยยิงได้ไกลนะครับตัวนี้มันยิงได้ไกลถึง130ถึง160กิโลเลยนะครับ ก็คาดว่า130กิโลแน่ๆนะครับ ก็ต้อง ช่วยกันนะครับ ดูแลดูให้ดีว่าเขมรเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จะมีคนมาแอบถ่ายรูปไหมเพราะว่ามันมีมาแล้วเมื่อวานนี้ที่ละหารทรายอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ก็จับไป2คนนะครับ มาถ่ายภาพหมู่บ้านถ่ายภาพ พื้นที่แล้วก็ส่ง location ไปให้กัมพูชานะครับแล้วมันก็ รู้พิกัดซึ่งเมื่อวานมันก็ยิงตกมาถึง6ลูกด้วยกันนะครับโชคดีที่มันไม่ถูกหมู่บ้านนะครับมันถูกในป่ายางนะครับ ที่อำเภอละหารทรายนะครับมันตกลงในป่ายางโชคดีที่ไม่ถูกหมู่บ้านคนเป็นจรวด BM 21นี่ยิงมาถึง6ลูกด้วยกันนะครับ ก็ มาไกลนะครับถือว่ามาไกลมาก แต่ก็โชคดีหน่อยนะครับคนไทยไม่ได้รับความเสียได้รับอันตราย ตกลงในป่ายางระเบิดไป3 คนระเบิดไป6ลูกด้วยกันนะครับ ก็มีข่าวนิดนึงนะครับสำหรับทหารผ่านศึก นะครับทุกหมู่เหล่านะครับอำเภอบ้านกรวดอำเภอละหารทรายอำเภอโนนดินแดงนะครับ ก็คุณอนันต์นะครับทหารผ่านศึกอนันต์ขำอเนกนะครับก็เป็นหัวหน้ากำลังพลของทหารผ่านศึก อำเภอละหารทรายนะครับก็นัดรวมพลทหารผ่านศึกอำเภอบ้านกรวดละหารทรายโนนดินแดงนะครับ ให้ไปเจอกันที่ศูนย์ศิลปาชีพบาราแนะนะครับหรือฐานปฏิบัติการน้ำใจ นะครับก็ ส่วนคนที่สนใจนะครับทหารผ่านศึกท่านใดที่มีเวลานะครับซึ่งจริงๆแล้วตลอดแนวชายแดนพวกนี้มันไม่มีชาวบ้านอยู่แล้วนะครับจะมีแต่ผู้ชายมีแต่ทหารผ่านศึกที่อยู่รักษาหมู่บ้านนะครับ มีแต่ คนหนุ่มคน สาวเท่านั้นที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับคนแก่คนเฒ่าคนชราอะไรพวกนี้ก็ต้องเอาออกไปนอกพื้นที่หมดแล้วนะครับท่าน ทหารผ่านศึกอนันต์ขำอเนกนะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากำลังพลทหารผ่านศึกเขตพื้นที่บาราแนะละหารทรายนนแดงนะครับ ท่านก็ให้ผมช่วยบอกว่า ให้บอกนะครับทหารผ่านศึกทุกชั้นบัตรทุกหมู่เหล่านะครับที่ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เสริมนะครับตามแนวชายแดนนะครับถ้าหากว่าได้รับการร้องขอมาจากค่ายตชด.จากฐานตชด.ต่างๆนะครับ แล้วก็ หรือจะเป็นการปฏิบัติการ ได้ในแนวส่วนหลังเพื่อช่วยกันเป็นหูเป็นตารักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและรักษา ดูการเคลื่อนไหวของพวกสปายสายลับของเขมรนะครับ ก็สามารถไปรวมกันได้นะครับที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านบาราแนะนะครับฐานปฏิบัติการน้ำใจ นะครับเพื่อที่จะรอช่วยเหลือหน่วยราชการพิทักษ์เขตหลังหรือว่าตามฐานต่างๆของตชด.ที่ถ้าเขาตชด.ขอร้องมานะครับฐานผ่านศึกของเราพวกนี้ก็พร้อมที่จะ ไปเสริมนะครับเพื่อเอาประสบการณ์ที่เคยรบมานะครับไปแนะนำน้องๆนะครับไปแนะนำน้องๆคนรุ่นหลังที่ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์สงครามนะครับอันนี้ก็คือท่าน หัวหน้าฝ่ายกำลังพลของทหารผ่านศึกอำเภอละหานทรายบ้านบาดาแนะนะครับก็คือ ทหารผ่านศึกอนันต์ขำอเนกนะครับได้ให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์บอกทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่าในเขตอำเภอบ้านกรวดละหานทรายโนนดินแดงนะครับ ให้ติดต่อไปที่ตัวท่านหรือว่าติดต่อผ่านมาที่ผมนะครับ ติดต่อผ่านมาที่ผมก็ได้ใครที่จะไป รวมกันที่จุดนี้นะครับก็คือเบอร์โทรของผมนะครับ 0808253839 นะครับก็โทรมาประสานได้นะครับผมก็จะประสานคุณอนันต์ให้นะครับ เพราะว่าท่าน คุณอนันต์นี่ก็ให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์นะครับช่วยประกาศให้ทราบ นะครับนักรบเรานะครับแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วนะครับ เป็นทหารผ่านศึกแล้วนะในเมื่อเหตุการณ์สงครามมันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ น้องๆทหารรุ่นหลังๆหรือว่าตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่บนพื้นที่แนวชายแดนตรงนั้นนะครับเขาอาจจะยังไม่เคยผ่านศึกสงครามมานะครับทหารผ่านศึกของเราก็พร้อมนะครับที่จะไปเป็นที่ปรึกษา ไปร่วมอยู่ในเหตุการณ์เพื่อเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินการต่างๆในการดำเนินการยุทธในการต่อโต้อะไรต่างๆนะครับก็จะนำประสบการณ์ไปนะครับถ้าหากว่าต้องการก็ ทางฐานต่างๆก็สามารถติดต่อคุณอนันต์มาได้นะครับหรือติดต่อผมมานะครับผมประสานให้อีกทีหนึ่งนะครับสรุปแล้วในแนวชายแดนเราก็ยังไม่มีอะไรที่จะยังไม่สงบนะครับ เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าที่ช่องตะกูนะครับช่องสายตะกู หรือว่าช่องจันกระหอมอำเภอบ้านกรวดนะครับก็มีแนวโน้มว่าบ่ายนี้จะมีการ เขมรจะเข้าโจมตีนะครับมีการเคลื่อนไหวมีการตรวจพบการเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรนะครับเราก็ต้องยิงปืนใหญ่ถล่มโจมตีไม่ให้มันเข้ามาใกล้ในเขตผืนแผ่นดินไทยนั่นเองนะครับ อันนี้คือความคืบหน้าวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สำหรับความคืบหน้าเย็นนี้เดี๋ยวผมจะติดตามสถานการณ์แล้วก็เย็นนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะอัปเดตเหตุการณ์ให้ฟังนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามชมติดตามฟังได้นะครับประมาณ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มหรือ1 ทุ่มกว่าๆแล้วรอดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์สถานการณ์ตามแนวชายแดนเพราะตอนนี้นะครับสายข่าวของผมก็เข้าอยู่ตามแนวชายแดนอยู่นะครับ ก็เข้าไปดูพื้นที่ต่างๆอยู่ก็ กลับออกมาก็คงจะมีรายงานข่าวให้ผมทราบนะครับผมก็จะได้มาเล่าสู่ FC ฟังต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับเสื้อที่ผมใส่อยู่นะครับ ก็ใครจะสนับสนุนก็ติดต่อมานะครับที่เบอร์ใต้ปกที่เรื่องนี้ก็มีเบอร์นะครับ 080-825-3839 สั่งได้นะครับรวมทั้งสติกเกอร์นะครับที่เอาไปติดรถนะครับก็สติกเกอร์นี้ก็มีนะครับมีทั้งหมด4แบบด้วยกันกันน้ำแสงสะท้อนอย่างดีเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับสำหรับที่สนับสนุนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมเจอกันใหม่เย็นนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษนะครับที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ตอนหลังกันแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ เย็นนี้อย่าลืมเรามีนัดกันอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด วันนี้ไปถึงตอนเย็นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ค่ำนี้ครับสวัสดีครับ